สวัสดีค่ะพี่ดำหรือว่าเฮียดำนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ นี่คือคุณสมคิดกิ่งกรดกลางนะคะ เป็นเถ้าแก่ใหญ่หรือว่า ซี อี โอ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีรัมย์พนมรุ้งขนส่งนะคะ ที่บุรีรัมย์แล้วก็เป็นเอ่อสมาชิกเขาเรียกว่าเป็นประธานใช่ไหมคะสป
นายก
นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่ง ระดับประเทศเลยใช่ไหมคะโอเค วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ให้ออยนะคะ แล้วก็อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองได้มีโอกาสนะคะ นี่ค่ะส่งมอบรถอ่าอีซูซุนะคะ เป็นรถ fxz สามหกศูนย์ นะคะ พ่วงแม่ลูก สีแดงขาวสวยงามแล้วก็สมรรถนะสุดยอดมากขออนุญาตถามพี่ดำนิดนึงค่ะว่าทำไมพี่ดำประกอบกิจการเอ่อแล้วถามก่อนว่าทำกิจการขนส่งเนี่ยค่ะมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
น่าจะ น่าจะถึงยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เห็นพี่ดำเคยเล่าให้ฟังว่ารถที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถอีซูซุทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ อีซูซุใช้ดีทนทานประหยัดน้ำมัน
โอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะยังไม่ทันถามเลยนะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงของอีซูซุเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่ารถแกเลิกใช้รถอีซูซุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งรถบรรทุกนะ แล้วก็แม้กระทั่งรถปิกอัพ มิวเอ็กหรือว่ารถยนต์นั่งอเนกประสงค์ก็ยังเป็นอีซูซุเลยนะคะ ถ้ายังไงอีซูซุนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ดำนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ให้โอกาสเราได้ดูแลและรับใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หวังว่าจะได้ดูแลรับใช้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปนะพี่ดำค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองนะคะร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
คร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับครับครับ
<laughs>